โปร่งไฟฟ้า Ressonance R ศูนย์สี่ศูนย์ ทรงดีทรง dreadnought สวยมากข้างหลัง rosewood นี้ให้ดูกันเลย ให้ดูเนื้อไม้ก่อน คุ้มค่ามากตัวเนี้ย คอเล็ก คอนี้เท่ากับ เอฟ สามหนึ่งศูนย์ เลยนะจะบอกให้ เคลือบเงามะฮอกกานีเล่นลื่นมือดีนะครับผมตัวเนี้ย ใช้ได้ตัวเนี้ยคุ้มค่ามาก ผมไปเจอบนห้างอะขาย ห้าพัน กว่าตัวเนี้ย โอ้เสียงกังวานมาก โอเค ตัวนี้เป็น Topsolid นะครับผม ข้างหน้าจะเป็นไม้แท้ นี่ให้ดูกันเลย มีเสี้ยนไม้ด้วย คอจะเป็น inlay รูปนก หัวสวยมาก คล้ายๆ Martin Ressonance ต่อ Ressonance นะครับ สวย หมุด ตรงนี้จะเป็น saddle saddle กับ nut จะเป็นกระดูกนะครับผม ตัวเนี้ยเสียงใสมาก คนที่ชอบแบบสไตล์สไตล์ตีคอร์ดนะครับผม เอาไว้ strum คอร์ด หาหาพวกทรงกีตาร์ประมาณนี้แหละ ทรง dreadnought เอาไว้ตีคอร์ดเสียงเพราะมาก ตัวนี้เปิดอยู่ที่ราคา สามพันเจ็ดร้อย นะครับผม มีกระเป๋า มี pick สายแจ็คอะไรให้ครบพร้อมหมดเลย ครบเซ็ตหมดเลย ส่วน pickguard pickguard เราอย่าติดไม่ติดก็ได้นะครับผม ก็จะมีแถมให้ เราจะเอาไปแกะออกก็ได้ หรือว่าไม่ต้องติด เอ่อ จะติดก็ได้ แล้ว แล้วแต่ความชอบของแต่ละคน สวย งานหรูหรามากเลย บนห้างมี ห้าพัน กว่านะตัวเนี้ย บอกไว้ก่อน แค่ซาวโฮก็งานสวยมาก นี่ เดี๋ยวฟังเสียงกันดูก่อน ฟังเสียงเลยหลายมุมกันดู เดี๋ยวฟังเสียงเกากันก่อน โอ้แจ๋ว ฟังเสียง strum คอร์ดกันอีกที ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม โอ้ยคุ้มค่ามาก ตัวเนี้ยสวยงานดีมากครับผมงานหรูหรามากแล้วก็เป็น Topsolid ด้วย ตัวนี้อยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อย นะครับผมของของแถมจัดเต็ม มี tuner ให้พร้อมด้วย ข้างหลังแค่ rosewood นี่ก็กินขาดแล้ว สวยตัวเนี้ยสนใจทักแชทกันมาได้ครับผมสินค้ามีจำนวนจำกัด